อัปเดตอาการแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะทุกคน หลังจากที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของพวกเรานะคะ ไปแข่งขันในรายการ AVC Cup 2022 ที่ประเทศฟิลิปปินส์กลับมานะคะ โดยคว้าอันดับที่ 3 เหรียญทองแดงมาได้ โดยในการแข่งขัน AVC Cup 2022 นะคะ ก็จะไม่มีรายชื่อผู้เล่นตัวหลักอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศและแนนทัดดาวนึกแจ้ง พวกเราทราบกันใช่ไหมคะว่าทัดดาวนึกแจ้งบาดเจ็บตั้งแต่ VNL ที่ผ่านมาแล้วก็พักฟื้นยาวมาตลอดเลยค่ะ พวกเราก็จะติดตามอาการทัดดาวอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือทัดดาวจะต้องฟื้นฟูร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่ตลอด และเพิ่งเริ่มมาเข้าแคมป์กับเพื่อนๆในทีมชาติไม่นานนี้ค่ะ ประมาณต้นเดือนที่แล้วนี่เอง ประมาณต้นเดือนสิงหาค่ะทุกคน แต่การเข้าซ้อมกับเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องมีการกายภาพควบคู่ไปด้วย คือทัดดาวจะต้องมาเข้าฝึกซ้อม หลังจากนั้นตอนเย็นไปสู่วิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อทำระบบร่างกายให้สมบูรณ์แบบในการกายภาพร่างกายที่ตนเองสึกหรอในส่วนนั้นนะคะเพิ่มเติมด้วย ดังนั้นก็จะเหมือนว่าทัดดาวนึกแจ้งก็จะต้องทำแบบนี้เป็นประจำค่ะ ฝึกซ้อมไปกายภาพ ฝึกซ้อม ก็คือจะต้องวนลูปวนเวียนเป็นประจำแบบนี้ตลอดนะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะคะทุกคน และล่าสุดนะคะ เจ้าตัวแนนทัดดาวก็ได้มาอัปเดตอาการของตนเองค่ะ ในการแถลงข่าวของ Select Tuna ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ โดยตอนที่แอดฟังคำพูดของแนนทัดดาวที่ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของตนเองนะคะ ยังรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแนนทัดดาวพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่แนนทัดดาวจะอัปเดตอาการของตนเองนะคะเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะว่าแนนพูดว่าอะไรบ้าง แนนก็ได้กล่าวถึง AVC ครับของเพื่อนๆนะคะ คนในทีมชาติวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราที่ผ่านมาว่าเสียดายแทนน้องๆ เสียดายแทนพี่ๆที่ได้ที่ 3 มา แต่ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้ว เพราะว่าแมตช์ใหญ่ของเราก็คือชิงแชมป์โลก เมื่อกลับมาครบทีมจากฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยกลับมาอยู่ที่ไทยเข้าแคมป์เก็บตัวกันครบทีมแล้ว ก็ต้องรีบฟิตร่างกายเพื่อไปแข่งชิงแชมป์โลกและจะทำผลงานให้ดีที่สุด ด้านอาการบาดเจ็บของแนนทัดดาวนะคะ ที่แอดรู้สึกว่าพอฟังแล้วรู้สึกก็ยังหวิววิวอยู่นะคะ คือแนนได้กล่าวว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมาก ก็เริ่มที่จะกลับมาซ้อมแล้วได้แบบเบาๆ แนนเริ่มกระโดดได้นิดนึง และตอนนี้ก็เริ่มเข้าระบบกับทีม แต่อาจจะไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมแบบ 100% มากนะ คือแนนจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ซ้อมตอนนี้เบาๆ แล้วค่อยๆซ้อมหนัก ค่อยๆซ้อมเข้ากับทีมหนักไปเรื่อยๆ เหลือเวลาชิงแชมป์โลกอีกประมาณเกือบเดือน แนนทัดดาวกล่าวว่าขอให้แนนฟิตทัน ผู้สื่อข่าวนะคะก็ย้ำอีกค่ะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลน่ะคาดหวังไว้ว่าแนนจะทันชิงแชมป์โลก ที่หลายๆคนกล่าวว่าแนนจะต้องกลับมาชิงแชมป์โลกแน่ๆ แนนคิดแบบนั้นไหมคิดว่าจะเป็นยังไง แล้วคิดว่าจะเป็นแบบนั้นได้จริงๆไหมทัดดาวนึกแจ้งก็กล่าวค่ะว่า ส่วนตัวแล้วตนเองเป็นนักกีฬา ความที่เป็นนักกีฬายังไงก็อยากฟิตให้ทัน เราก็อยากเล่น แต่เดี๋ยวก็ต้องดูสภาพร่างกายอีกที อยากให้ทุกคนติดตามต่อไป และแนนก็จะรีบพยายามกลับมาฟิตให้ทันชิงแชมป์โลกให้ได้ อย่างที่บอกค่ะ พอเห็นแนนสัมภาษณ์นะคะ คือสายตาแนนก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้อยากฟิตให้ทันแบบที่ทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลคาดหวังไว้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแอดก็อยากจะบอกว่าก็ต้องดูสภาพร่างกายของนักกีฬาเป็นหลักเลยนะคะ ว่าตัวนักกีฬาเองจะไหวไหมจะไปต่อได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแนนทัดดาวก็พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ คือไม่ถึงอาทิตย์อะที่ในการแถลงข่าวเรื่องของ Select Tuna นะคะ แนนก็ยังพูดว่าคือเริ่มกระโดดได้นิดเดียวเอง แล้วก็กลับมาซ้อมได้แบบเบาๆอะค่ะ พอฟังประโยคนี้ก็รู้สึกหวั่นหวั่นวิววิวนะคะ และที่สำคัญที่นักข่าวถามย้ำอีกว่า คิดว่าจะเป็นไปได้ไหมแนนก็มองหน้าบีมพิมพิชยาค่ะ แล้วก็กล่าวว่า ด้วยความเป็นนักกีฬาตนเองก็อยากฟิตให้ทัน แต่ว่าก็ต้องดูร่างกายตนเองอีกทีติดตามกันต่อไปนะคะทุกคน แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ ก็ทำได้เพียงส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้แนนทัดดาวนึกแจ้ง กลับมาฟิตร่างกายและเข้าระบบทีมอย่าง 100% เลยนะคะ เพราะทัดดาวนึกแจ้งก็ถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญหัวใจหลักของทัพนักตบลูกยางสาวไทยคนหนึ่งเลยนะคะ อย่างส่วนตัวแอดนะคะแอดชอบบอลเร็วของทัดดาวมาก บอลเร็วของทัดดาวเท่าที่ดูแล้วคือเป็นบอลเร็วที่เร็วและฝัง อันนี้คือจุดเด่นของทัดดาวนึกแจ้งเลย และจุดเด่นที่สำคัญคือบล็อกแล้วจม คืออันเนี้ยสองอย่างเนี้ยคือพอแอดเห็นแล้วเฮ้ยยังไม่ค่อยมีใครทำได้แบบทัดดาว ความคิดเห็นส่วนตัวแอดนะ คือทัดดาวตบบอลเร็วคือเร็วแล้วฝังและเฉียบ ส่วนตัวทุกคนคิดว่ายังไง ยังไงตอนนี้ก็ไม่ขออะไรมากค่ะ ขอให้ฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุดกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าแมตช์ใหญ่แมตช์สำคัญอย่างที่ทัดดาวนึกแจ้งกล่าวก็คือแนนอยากกลับมาฟิตให้ทันชิงแชมป์โลกเพราะเป็นเป้าหมายหลักในปีนี้ของทีมชาติไทย พวกเราก็ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัดดาวนึกแจ้งกันหน่อยค่ะทุกคนขอให้กลับมาทันชิงแชมป์โลกนะคะ รูปภาพนี้จะได้มีจิ๊กซอว์มาเติมให้ครบให้สมบูรณ์แบบสักทีค่ะทุกคน นี่คือการอัปเดตอาการแนนทัดดาวล่าสุดนะคะ ที่เจ้าตัวได้ออกมาพูด ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ จากการที่ฟังทัดดาวนึกแจ้งกล่าวแบบนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทัดดาวนึกแจ้งกันเยอะๆนะคะ เล่าสู่กันฟังคอมเมนต์เป็นกำลังใจเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยค่ะ